ไม่ว่าคุณจะห่วงเรารักเราหรือคลั่งรักเราแค่ไหนแต่สิ่งหนึ่งคือคุณไม่ควร แตะลูกเราอันนี้เราเคยพูดตั้งแต่ day one แล้วจริงๆอ่ะคนที่เป็นคนขออ่ะ คือฉันเองฉันนี่แหละเป็นคนขอเองแต่ใดๆแล้วอ่ะเธอ ฉันเป็นคนขอให้เขาอ่ะออกไปเอง และเขาอ่ะขอที่จะอยู่เองอะไรอย่างเงี้ยคือใดๆแล้วอ่ะ วันนี้แพทอ่ะ ขอเลิกกับพีใช่ไหม
โอเค
ใช่ครับ
แพทเป็นคนเรียกว่าอย่าเลิกเลยขอลดสถานะ
โอเคโอเค
กับ พ่อพีเองอะไรอย่างเงี้ยไม่ว่าคุณจะห่วงเรารักเราหรือคลั่งรักเราแค่ไหนแต่สิ่งหนึ่งคือคุณไม่ควร แตะลูกเราอันนี้เราเคยพูดตั้งแต่ day one แล้วอะไรอย่างเงี้ย ใช่ แล้วก็เลยเรารู้สึกว่าเดี๋ยวรอก่อนเธอเดี๋ยวฉันอาจจะเล่าแล้วตรงเนี้ยคือจริงๆอ่ะคนที่เป็นคนขออ่ะ คือฉันเองฉันนี่แหละเป็นคนขอเองแต่ใดๆแล้วอ่ะเธอ ฉันเป็นคนขอให้เขาอ่ะออกไปเอง และเขาอ่ะขอที่จะอยู่เองอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเนื้อเรื่องนี่คือเขานะคะ
ว่าแล้วใช่ไหม
ก็ทุกคนก็สงสารพีแต่ตอนเนี้ยแพทก็บอกว่าไอ้เรื่องสงสารหรือเอ็นดูพีอ่ะแพทจะโคตรดีใจเลยที่วันเนี้ยทุกคนอ่ะเอ็นดูพีเข้าใจปะแล้วสิ่งที่นาบทำอ่ะคือนาบห่วงแพทแล้วมันเป็นคนพูดไม่คิดอยู่แล้วตั้งแต่เด็กจนโตคือเป็นคนเขาเรียกว่า อะไรนะปากเบาอ่ะ ปากหมาปากเบาอ่ะ
ครับ
แต่โดยพื้นฐานของนาบอ่ะ คือรักพี่คนนี้แล้วเขาว่าโตมากับแพทเขารู้ว่าแพทอ่ะเป็นคนยังไงคือเป็นคนที่ตรงซื่อตรงคือจะไม่มีคำว่านอกใจหรือไม่ดีหรืออะไรเลยเข้าใจปะไม่ได้แกงค่ะอันเนี้ย คือเขาอยากเข้ามาขอเข้ามา
ฮัลโหล
คน
ชี้แจง
ชี้แจงคือใดๆแล้วอะ วันนี้แพทอะ ขอเลิกกับพีใช่ไหม
โอเค
ใช่ครับ
แพทเป็นคนเรียกว่าอย่าเลิกเลยขอลดสถานะ
โอเคโอเค
กับ พ่อพีเองอะไรอย่างเงี้ยคือเหมือนแบบขอลดสถานะกับพ่อพีจากตัวแพทเองแพทก็ ถามว่าทำไมมันถึงแบบเมื่อวานยังดีเลยคือแพทเพิ่งเหมือนแบบเพิ่ง get idea คือเหมือน มีข้อมูลเพิ่มขึ้นว่ามันเกิดอะไรขึ้นทำไมอะทัวร์มาลงแพทจากวันนั้นที่เราพูดหรอเราก็ไม่ได้ว่าใครนะเราก็ไม่ได้ว่าเขาด้วยนะแล้วที่เราคุยเล่นกันคือโอ้โหเกมเลยหรืออะไรเงี้ยแต่จริงๆอะเราแค่พูดเล่นเหมือนโหเกมโออะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆอะเราไม่เคยนอกใจเขาเลย
ไม่เคยเลย
2 ปีที่ผ่านมาเราไม่เคยนอกใจเขาเลยสักครั้ง
ไม่เคยเลย
แล้วทำไมพี่ๆแพทก็ถามพี่ว่าแล้วทำไมพี่ๆถึงไปคิดว่า ทำไมเขาคนถึงมาทัวร์ลงแล้วคิดว่าแพทนอกใจพีแพทก็ถามพีตรงๆเข้าใจปะ พีก็บอกว่าเป็นเพราะพีอะ พูดออกไปโดยไม่คิด
ครับ
โดยเฉพาะพีไปพูดกับลูกสิ่งที่พีพูดกับลูกคือพีไปสอนลูกให้พูดเป็นประมาณว่า อย่าให้แม่นอกใจพ่อนะพ่อรักแม่มากแต่เลสมันไม่ get idea คำนั้นมันเลยเอามาพูดในไลฟ์คำว่านอกใจแต่พอแพทถามเลสเลสก็บอกว่าไม่มันเกิดจาก เขาเรียกอะไรเกิดจากพ่อพีอะมาแบบมาคุยเล่นกันกับเขาว่า
คุยเล่นกัน
เราต้องอย่าคือเหมือนประมาณว่าอย่าให้แม่นอกใจพ่อนะเราต้องแบบอะไรอย่างเงี้ย
ปกป้องแม่นะ
อะไรอย่างเงี้ยแล้วเลสอะมันไม่เข้าใจแล้วก็พอมาพูดแบบเนี้ยคนก็เลยเข้าใจว่าแพทนอกใจพีแพทเลยถามพีว่า ตลอดเวลาแพทขอดูหน่อยว่าแพทนอกใจพียังไงเขาตอบไม่ได้ แล้วแพทถามว่าพีพูดอย่างนั้นทำไมเขาบอกว่าเขาหวงเขากังวล แล้วตั้งแต่แรกเลยนะแพทถามว่าเราคุยกันเรื่องนี้เรื่องเช็คโทรศัพท์ใช่ไหมว่าเรามีพื้นที่ของกันและกันเขารับรู้มาตลอด
ครับ
ถามเขาแพทเคยเช็คโทรศัพท์พีไหม
ไม่เคยครับ
แพทเคยเช็คยอด follow พีไหม
ไม่เคยครับ
แพทเคยเช็ค DM พีไหม
ไม่เคยครับ
แพทไม่เคยทำเลยแพทให้เกียรติพีสุดๆแพทถือว่าสิ่งที่แพทพูดอะแพทกำลังจะพูดกับพีว่าอย่าเช็คเลยเช็คไปอะพีไม่สบายใจแพทไม่สบายใจถือว่าลุกล้ำแพทก็เลยพูดว่าถ้าคนเรามันจะอยู่ด้วยกันได้อะ มันไม่ต้องเช็คหรอกมันอยู่ด้วยกันได้แต่ถ้าคนมันอยู่ด้วยกันไม่ได้อะเช็คยังไงคนมันก็ไปอันนี้คือแพทกำลังจะสอนเขาว่าเหมือนที่แพทสอนนับสอนเด็กๆหรือสอนคนคือแพทเคยเจอมาแล้วว่าเราเคยเป็นบ้าเคยเช็คโทรศัพท์เคยทำอะไรแล้วสุดท้ายผู้ชายเลิกกับเราพอเขาบอกว่าเราอะประสาทแดกสุดท้ายเช็คเราเลิกไหมเราก็บอกว่าเช็คเราก็ไม่เลิกแล้วจะเช็คเพื่อให้ไม่สบายใจทำไมบางอย่างมันเป็นการคุยกันในครอบครัวหรืออะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยรู้สึกไม่ดีใช่ปะ วันเนี้ยเขาก็เลยอยากจะมาแบบ ที่เขามาอยู่ตรงนี้ไม่ต้องงงเขาอยากชี้แจงแล้วเขาว่าอยาก
ชี้แจง
ขอโทษกับเรากับทุกคนอะไรเงี้ย ซึ่งสิ่งที่เขาอะเช็คคือเรารู้สึกว่ามันตลกมากที่เราพูดที่เราโมโหอะ คือเช็คยอด follow แพท ไม่มีแชทแพทไม่เคยแชทกับใคร DM แพท DM ชัดเจนว่า แพทชัดเจนเลยแพทไม่นัดกินข้าวไม่นัดเจอแล้วบอกอีกฝั่งหนึ่งใคร DM มาแพทจะบอกแล้วแพทไม่โสด แต่ถามว่ามันเกิดอะไรขึ้น เขาเช็ค DM แพท เข้าใจปะ ไม่ใช่ DM เขาเช็คยอด follow แพทแพทเลยรู้สึกว่า อันนี้คลั่งรักหนักไปพีแพทก็เลยมีความแบบ พี่ต้องเบาอ่ะคือเราเคยคุยกันแล้วเขาเช็คยอด
ครับ
follow หมายความว่าเธอฉันตลก ฉัน follow อยู่ประมาณกี่ร้อยคนวะ
400
420กว่าคนแล้วอยู่ดีๆอ่ะมันเปลี่ยนเป็น430คนนางอ่ะก็ไปดูว่าไอ้คนที่เพิ่มคือใครแล้วนางก็แคปหน้าอจของคนนั้น มาถามเรา ว่าไปฟอเขาทำไมแล้วเสือกไอ้คนนั้นอ่ะเป็นผู้ชายไอ้นี่เขาก็ วาวุ่นเขาก็กลัวไปหมดเราบอกว่าเฮ้ยใจเย็นๆเนี่ยดูแชทเลยเราอะตอบเขาแบบนี้เลยเข้าใจปะเราตอบเขาแบบนี้เลยว่าเราไม่โสดนะคุยเป็นเพื่อนได้ keep connection ได้นะโอเค เขาเห็นกับตาแต่เขาเองแหละที่วาวุ่นแล้วก็หาว่าเราอะจะนอกใจกลัวคือกลัวว่าเราอะจะปันใจคือเขากลัวว่าเราเขาคลั่งรักเราแล้วเขาห่วงเรามากสิ่งหนึ่งที่เขาทำคือ
ครับ
เขาอะ ไปบอกลูกเราหรืออะไรเงี้ยว่าช่วยกันดูแม่นะอย่าให้แม่นอกใจพ่อแต่ไม่ได้หมายความว่าเรานอกใจนะแต่ไปบอกเด็กแบบนั้น
ครับ
เราก็เลยแบบอ้าว คือเราบอกเลยว่าเรื่องลูกอะสำคัญกับเรามากทำอะไรอะไม่นึกถึงเราอะต้องนึกถึงลูกเราด้วยเข้าใจปะ